บ่เป็นอย่างได้พี่น้อง บางครั้งอ่ะเวลาไม่ให้ด่านะ เขาชอบมาด่าไงเวลาเงี้ยเขาไม่ด่า
อาจารย์ให้ไปแล้วนะครับ
อาจารย์ก็ยอมแพ้อยู่ยอมแพ้นะ ยอมแพ้นิดหนึ่งวันนี้วันนี้น้อมรับทุกคำอวยพรแล้วกันเนาะ เนี่ยล่าสุดนี่ทักมาด่าโคตรพ่อโคตรแม่ผมเลย ด่าผมนะครับอย่าไปด่าแม่ผมเนาะ ไม่ต้องไปด่าแม่ผมแม่ผมแก่แล้วพี่ไม่มีแม่หรอนะครับอย่าเป็นคนนิสัยอย่างนั้นด่าผมได้อย่าด่า
จะด่านี้ให้ด่าที่ตัวอาจารย์เลยอย่าไปด่าคนอื่นคนอื่นเขาไม่ได้เกี่ยวด้วยนะครับ
อย่าไปด่าแม่ผมแม่ผมไม่เกี่ยวนะ ด่าด่าผมนะครับอยากทำร้ายผมก็ขี่รถมาสำนักทำร้ายเลยนะครับ อ่าบ้านเมืองเรามีกฎหมายเนี่ยไม่มาขู่ผมอะไรเนี่ยไร้สาระ นะครับอ่ะ ให้พูดเรื่องขนมไทยก่อนเพราะบางคนเขาจะไปทำงานต่อนะครับเนาะเดี๋ยวมันเสียเวลาอ่ะ
มันก็
ขนมไทยออกอะไรครับวันนี้ วันนี้พูดจากใจเลยว่ามันไม่เข้า วันนี้ขอพูดว่ามันไม่เข้า มันไม่เข้า ซึ่งวันนี้ก็น้อมรับ บางคนก็จะมาเม้นว่าไอ้น็อตให้ไม่เคยเข้าเลยนะครับเม้นได้เลยนะครับช่วงนี้มันไม่เข้าถ้าเข้ามันก็มีแต่วิ่งแต่รูดมันไม่เคยจอดแตกแต่ถ้าจะบอกว่าผมไม่เคยให้ถูกเลย ไปพูดใหม่เวลาถูกมันก็มี นะครับพี่แค่ไม่ได้ดูเพราะเวลาถูกพี่ไม่เคยขอบคุณหรอกแต่เวลาหลุดพี่จะขอบคุยทันทีนะครับเวลาเข้าก็มีเวลาหลุดก็มีแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นเพียงแนวทาง ไม่มีใครรู้ว่าออกอะไรถ้าผมรู้ ผมจะซื้อเองแล้วเอาเงินมาแจกฟังผมนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าออกอะไรนะครับเงินอยู่ในกระเป๋าของเรา เราไม่ซื้อเราไม่เสียเงินไม่มีใครไปบังคับเลยนะครับเนาะ ถ้าจะซื้อแล้วมาด่าผมก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องตามนะครับเนาะแค่นี้ขอบคุณวันนี้ยังขอบคุณทุกกำลังใจที่ยังกล้าส่งให้ผมผมกล้าพูดอย่างนี้เลยขอบคุณพี่ๆ พี่ๆพี่ๆพี่ๆทุกช่องที่ยังกล้าเป็นกำลังใจให้ผมทั้งที่พวกพี่เองก็บาดเจ็บพวกพี่เองก็เสียใจพวกพี่เองก็ผิดหวัง แต่พวกพี่เลือกที่จะคอมเมนต์ให้พลังบวกอาจารย์ทั้งที่ในใจพี่ก็ เจ็บ หมดเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ยังเลือกที่จะเป็นกำลังใจนะอาจารย์เอาใหม่ยังเลือกที่จะยืนข้างอาจารย์ทั้งที่ตัวเองก็เจ็บผมกราบขอบพระคุณมากที่พวกพี่ ไม่เห็นแก่ตัวเลยนะครับขอบคุณมากๆขอให้พวกพี่วันนี้ไม่สำเร็จก็ขอให้วันหน้าประสบผลสำเร็จบุญใดที่ผมทำส่งให้พวกพี่ร่ำรวยทุกคนมีความสุขมากๆขอบคุณนะครับสำหรับการที่พี่ อ่าเป็นคนดีแบบนี้ผมขอให้วันหนึ่งที่พี่ตกระกำลำบากหรืออยู่ในจุดเดียวกันที่โดนสังคมด่าสังคมประนามก็ขอให้พี่ ได้กำลังใจจากคนจากครั้งหนึ่งที่พี่เคยให้กำลังใจผมนะครับขอให้ผลบุญนี้ส่งให้พี่มีแต่ความสุขความเจริญเด้อบางคนเนี่ย เวลาคนล้มเนี่ยเขาชอบซ้ำเติมเดี๋ยววันหนึ่งที่เขาล้มเขาจะรู้สึก มันไม่ได้มีวันที่ดีเสมอหรอกชีวิตเราเนี่ยจะสมหวังเสมอเขาไม่เรียกว่าชีวิต มันต้องมีสมหวังผิดหวังถ้าเราสมหวังเสมอนั่งอยู่เนี่ยผมคงคิดว่ากูต้องรวยหมื่นล้านผมก็ยังไม่สมหวังเลย นะครับมันจะมีทั้งวันที่สมหวังวันที่ผิดหวัง นะครับแต่ขอบคุณวันที่ผิดหวังเรายังอยู่ข้างกันผมก็สัญญาคำเดิม ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนผมก็จะทำจนกว่าผมจะไม่อยู่บนโลกนี้แล้วนะครับเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นโรคแพนิคซึมเศร้าไม่สามารถทำอะไรผมได้ผมก็จะอยู่จนสิ้นอายุขัยผมนู่นแหละนะสู้ไปด้วยกัน ความหวังดีความจริงใจอย่างน้อย สิ่งที่ผมทำ ผมให้ฟรีมาตลอดไม่มีเข้าบ้านเข้ากลุ่มถ้ามีการทักไปหาให้ไปสมัครเว็บพนันหรือไปขายหวยให้และใช้หน้าอาจารย์น๊อตตี้หรือบอกว่าเป็นแอดมินอาจารย์น๊อตตี้นั่นคือมิจฉาชีพนั่นคือเพจปลอมทุกคนอย่าได้หลงเชื่อนั่นคือโจร อาจารย์ไม่ได้ขายหวยแล้วก็อาจารย์แจกฟรีไม่ต้องเข้าบ้านเข้ากลุ่ม ไม่แม่นหลังออกไม่ให้ต้องให้กดรอถูกก็บอกว่าถูกไม่มีการไปเฮ่กระโดดดีใจแก้โพสต์แล้วไม่ได้ให้เลขหลายชุดบางสำนักอ่ะที่เห็นมันเข้าตลอดเนี่ยมันไม่ได้แม่น มันแก้ไขตัวเลขมันแม่นหลังออก มัน ให้เลขหลายชุดเช่นวันจันทร์ไลฟ์สดให้ชุดนี้วันอังคารให้ชุดนี้วันพุธให้ชุดนี้พฤหัสชุดนี้เสาร์ชุดนี้ศุกร์ชุดนี้อาทิตย์ชุดนี้ พอตัวไหนเข้ามันก็มาบอกว่ากรีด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 เข้าอีกแล้วเพราะมันให้เลขหลายชุดแต่ของเราคือชุดเดียวสี่คู่มันไม่ถูกก็คือจบกับเลขทูบเลขทูบจะไปพูดกับหวนก็ไม่คือหรอกแค่นั้น นะครับทุกคนต้องใช้สติบางที่โอ้ยแม่นไปลองไล่ดู แม่นไม่แม่นไม่เกี่ยวมันอยู่ที่บุญของดวงของเราเวลาอาจารย์ให้ถูกพี่ซื้อไม่ถูกมันก็มี เวลาให้ไม่ถูกซื้อทุกตัวก็มีมันอยู่ที่บุญคนมีดวงซื้ออันไหนมันก็ถูกคิดเอาเองมันก็ถูกนะครับ ไม่จำเป็นต้องตามอาจารย์นอตตี้หรอกที่อาจารย์นอตตี้ให้ก็เป็นความชอบส่วนตัวความเชื่อส่วนบุคคลแค่นั้นนะครับวันนี้ต้องกราบขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวัง ผมสีดาให้เนาะมือนี้เนาะ บักคุ้ยเอ้ย ด่าให้แล้วเด้อ บัดนี้ พอใจหรือยังนะครับแล้วคนที่มาด่าผม ด่าได้นะครับให้มันอยู่ในขอบเขตอย่าไปเยอะนะครับอย่าไปหมิ่นประมาทอย่าไปถึงพ่อแม่ผมเลย นะ พ่อแม่ผมไม่เปี่ยวพ่อแม่ผมเป็นคนดีลูกจังได้ดีและผมก็เป็นคนดีนะเพราะผมไม่เคยไปด่าคนอื่น นะครับผมด่าตัวเองเนี่ยบักคุ้ยเนี่ยอ่าแล้วก็การที่มาด่าผมเอาเวลาที่เสียประโยชน์ตรงนี้กดบล็อกผมดีกว่านะครับเพราะว่า ดูผมไปผมได้วิวนะผมได้วิวผมได้เงินด้วยนะ ถ้าอยากให้ผม อยากสะใจก็คือบล็อกผมสะใจเลยไม่ต้องดูแล้วบักคุ้ยนี่มันให้บ่ถือเกียร์นี่เนี่ยสะใจที่สุดแล้วครับอ่ะงวดหน้าพี่น้องขอรางวัลที่หนึ่งหกตัวออกอะไรพิมพ์มาให้หน่อย เนี่ยลูกศิษย์ตัวยงทักมาเนี่ยอย่าท้อสู้ๆนี่เขาหมดเป็นแสนบุญลังคนโอ้ย โดด
คุณไอคุณดวงใจสวัสดีครับไม่เป็นไรคร
ขันมีเงินหมื่นล้านเอาขึ้นให้หมดเลยมือนี่ ให้เลยเด้อโค้งสุดท้าย สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ใดผ่านไม่เห็นคลิปนี้ ถือว่าเขามีบุญร่วมกัน ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงนี้ งวดนี้ซื้อยังก็ได้ ขอให้มีเก้า เก้าสี่ เก้าศูนย์ สี่ศูนย์ เก้าหก สามโตเก้าสี่ศูนย์กับเก้าสี่แปดมักคักเก้าสี่กับเก้าแปดผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ในเด้อ